สวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่สามเสนนะก็อยู่บริเวณหน้างานตอนนี้เขาได้เทคอนกรีตไปตามที่กำหนดแล้วเมื่อเช้าเทอีก120คิว ก็หยุดเทแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวรอทั้งหมดไปเทไป 1,105 คิวก็น่าจะอุดรูได้ตอนนี้เราเริ่มมาทำใต้สถานีนะ ก็จะทำเขาเรียกใช้ shotcrete หรือว่าเป็นตัวคอนกรีตที่พ่นไปที่ผนังเพื่อเสริมกำลังของผนังดินที่อาจจะมีความอ่อนอยู่ ก็จะเห็นว่าเรามีคนลงไปแล้วแต่ว่าคนนี้ก็ปลอดภัยนะว่าหิ้วมาจากเครนด้านบนนะ เอาหิ้วลงมาแล้วก็ เดี๋ยวจะใช้ shotcrete shotcrete คือเป็นคอนกรีตที่มีความไหล แล้วก็พ่นไปที่ผนังเนี่ยเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะ เขามีการปักท่อสีฟ้าไว้เพื่อให้ถ้าเกิดมีน้ำใต้ดินอยู่มันจะระบายออกมาได้ไม่ไปเกิดแรงดันที่คอนกรีตที่เราพ่นไป นะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ปั๊มออกมานะ นี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอุโมงค์เลยนะที่มาทำให้ ก็จะได้ว่าเขามีหลักวิชาการนะที่ทำอันนี้ไม่ใช่ผมทำนะนี่เป็นคนทีมงาน ตามมาอธิบายหน่อย บริษัทอะไรนะเนี่ย
ไลฟ์ท่านไลฟ์อยู่
ไลท์ทันเร็วเหรอ
ครับไลฟ์ทันเล็กครับ
โอเคนั่นทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำ shotcrete ครับ protect ดินไม่ให้พัง
เขาใช้วิธี shotcrete เหรอ
ใช่ครับ
คอนกรีต strength เท่าไหร่
ประมาณ300 ถึง 400ครับ
โอเคแต่ว่าแข็งตัวเร็ว
ตัวเร็วครับ
ทำหนากี่เซน
10 เซนฮะ
ทั้งผนังเลยป่ะ
ทั้งผนังเลย
โอเค
ครับสองรอบฮะ
ฝัง เจาะท่อเพื่อป้องกันน้ำ เนี่ยเขาก็เริ่มพ่นแล้วนะเป็นคอนกรีตที่พ่นไป เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของดิน โอ้ดูไม่ออกนะไหนดินไหนคอนกรีตเนี่ย ใช้ขวดเล็กเหรอ
ใช้กดเล็กฮะ
เท่าไหร่3.8 นิ้ว
3.8 นิ้ว 10 มิล
อ๋อ 10 มิล อันนี้คือพ่นเป็นคอนกรีตเป็นสเปรย์
ผสมไฟเบอร์เข้าไปด้วย
มีไฟเบอร์ด้วยเหรอ
ครับ
อ๋อ
แต่เป็นพลาสติกไฟเบอร์
อันนี้แข็งตัวไปในเซตกี่นาทีอ่ะ
โอ้แป๊บเดียวนาทีก็ถึงแข็งได้แล้ว
เฮ้ยแล้วใส่รถมิกมาได้ไง
ใส่ผสมที่แผ่นมาเลยฮะ
อ้าวเหรอ
ครับ ตรงนี้จะมีเส้นใยอยู่ถ้าดูใกล้ๆนะครับ
ก็มีเส้นใยแล้วก็มีหินก็ทำให้ดินตรงใต้สถานีแข็งแรงขึ้นนะ
เสริมแรง
เสริมแรง แต่ก็เป็นความรู้ครับพวกเรา อันนี้ก็เป็นบริษัทชื่ออะไรนะอีกทีดิ
Light Tunneling ครับ
ไลท์เทนลิงเชี่ยวชาญเรื่องการขุดอุโมงค์ การเสริมกำลัง วันนี้ทำให้เสร็จแล้วไหมเนี่ย ข้างในทำไหม
ข้างในอยากจะทำด้วยแต่เอาข้างนอกตรงนี้ก่อน
ก้อนนี้ก่อนนะ
ครับ ตรงนี้มัน
ได้สองคนนั้นไม่เสี่ยงนะไอ้สองคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวต้องคอยดึงไว้ฮะเดี๋ยวมันแกว่ง
อ๋อ แต่ต้องระวังไอ้สองคนนั้นนะ ถ้าที่แข็งก็ช่วยขึ้นเยอะเลยนะ
มัน shotcrete มันก็ slope protection เนี่ยนะ
ใช่ครับ
คือหลาย ๆ ที่ใช้ shotcrete เป็น slope protection หลายโครงการอยู่
เพราะว่ามันชันใช่ไหมมัน
ดีกว่าเรียงหิน
ที่พ่นนี่อยู่คือคอนกรีตนะแต่ว่าเขาเรียกเป็นคอนกรีตที่มันไหลแล้วก็ใช้กรวดขนาดเล็กแล้วเสริมไฟเบอร์ไปด้วย แล้วก็จะแข็งตัวเร็ว สีเหมือนดินเลยว่ะ
สีคล้ายๆกันนะ
สีคอนกรีตเหรอครับ
ใช้กี่คิวเนี่ย
ตอนนี้สั่งไป2 คัน6 คิวฮะ
สองคันนะอ๋อ
เดี๋ยวดูก่อน
10 เซนนี่เป็นตารางเมตรละ คิวละกี่ได้กี่ตารางเมตร
คิวนึงก็ได้สัก10 ตารางเมตร
เพราะเราเอา10 เซนใช่ไหมหนา10 เซน ทีนี้ก็รวมระดับยอดฝีมือมาช่วยกันนะเนี่ยที่นี่ อันนี้กทมไม่ได้เกี่ยวนะเพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซ่อมแต่ว่าเป็น บริษัทกับทางรฟม.ก็ช่วยกันนะก็เราก็เป็นแค่ผู้รายงาน แล้วก็เรียนรู้ไว้ฮะเผื่อมีปัญหาที่คราวหน้า ถ้าฝนตกไม่มีปัญหาใช่ไหม
ฝนตกก็จะเคลือบหน้าไม่ลงไปที่ดินแล้วครับ
โอเคครับอ่ะ ก็เดี๋ยวทำให้หมดผืนเนี้ยภายในวันนี้นะ
ครับ
ก็จะแข็งแรงขึ้นเหมือนเป็นหน้าผาเลยนี่
ใช่ใช่
จากดินก็จะกลายเป็นหน้าผาหิน
ครับ
ก็จะทำให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะ แต่ข้างใต้นี่ก็สำคัญเนาะ
ใช่ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวฝนมา
โอเคเพราะเดี๋ยวมันจะสไลด์
ครับ
อ่ะโอเคก็ไปตามแผนนะ เดี๋ยวปล่อยเขาทำงาน เรียบร้อยดีพี่ใหญ่ คนดีสีอีสาน เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เมื่อเช้าได้ลงไหมเนี่ย
ลงครับ
ไปทำท่อเหรอ
ก็อยู่หน้างานไปยกท่อขึ้นให้
โอเค
ท่อน้ำทิ้งของไอ้
เอาขึ้นมาแล้ว
ครับ
โอเค
หล่นแล้วก็เลยยกขึ้นให้เขาครับเมื่อเช้า
ไม่ก็รอดูเรื่องฝนแล้วกันถ้ามานะเตรียมช่วยก็สูบน้ำ
ครับ ก็ standby เครื่องไว้สอง
นี่หัวหน้าสถานีผู้หญิง1 ใน 3ใครเกษียณนะ อ๋อของเราที่ไหนนะ โอเคเจอกันตลอดเลยที่สตง.
อ่ะเรียบร้อยครับขอบคุณมากพี่รฟม.อ่ะ อันนี้เป็นเจนใช่ป่ะ
เจนของสนน
เจนของไอ้ตัวระบายน้ำนะ
ครับ ตัวครับใช่ครับ
เราก็หย่อนปั๊มไปแล้วเพื่อนั้น โอเคครับสถานการณ์ก็ไป ได้นะตอนนี้ก็พยายามทำความแข็งแรงให้กับใต้สถานีอยู่ โอเค อันนี้คือคอนกรีตที่มาใช่ไหม อันนี้คอนกรีตก็จะ มาแล้วก็เทใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาปั๊มเข้าไป ที่เห็นฉีดเมื่อกี้มาจากตรงนี้ อันนี้คือ เฮ้ยพี่ เนี่ย เอาเข้าตรงนี้แล้วก็จะปั๊มไปที่ ตรงนี้เขาฉีดนะ อันนี้คือปั๊มเหรอเนี่ย
ใช่ไอ้ปั๊มไอ้ไปตามท่อแล้วช็
คอนกรีต
อตกรีดนะครับผม
โอเค แล้วก็จะเทได้ต่อเนื่อง
ครับ
ก็ทำให้มันมีสเปรย์พ่นตลอดนะก็รถ ready mix ก็มาจากแพทใกล้ๆนี้
ครับ
นะสั่งไว้2 คันพอเทลงปุ๊บมันก็ยิงไปที่หัวฉีดเมื่อกี้ โอเคครับ เรียบร้อยพร้อม โอเคไม่มีอะไรแล้วก็อัปเดตสถานการณ์นะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีกลับมาดูอีกทีนึงแล้วกันนะ ก็เป็นไปตามแผนนะ คิดว่า วันที่8นะ
วันนี้ถ้าเกิดไม่เจออะไรที่ ไม่คาดหวังผมคิดว่า
ครับอันนี้หัวหน้าใหญ่สุดใช่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่สุดครับใหญ่เล็กเล็กกว่า
เบอร์หนึ่งเลย คือไม่ค่อยอยากเจอพี่หรอกเจออะไรก็มีเรื่องทันทีใช่ไหม
งั้นเดี๋ยววันหลังผมชวนกินข้าวต้มก็ได้
<laughs> แก้เคล็ดหน่อยไหม
ชวนกินข้าวต้มเพ้งๆก็ได้
ใช่ ไอตอนที่ถูกดูดตรงนั้นพี่หรือไม่ใช่ที่ถูกดูดตรงเลย
ฮะ
<laughs> โอเคเอา ก็เหนื่อยกันหน่อยแต่ว่าเรียบร้อยดีทุกคนก็ standby นะขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก พร้อมละ หน้างานก็เรียบร้อยนะสะอาดสะอ้าน คนก็ เอาอย่างเป็นโอเคครับขอบคุณมากนะ ไปละเดี๋ยวไปทำงานต่อ โอเค นี่เราจะรายงานเพิ่มไปนะครับสวัสดีครับ